โรงเรียนควรเป็นที่ที่เราทุกคนรู้สึกปลอดภัยและมีความสุข แต่สำหรับบางคน โรงเรียนไม่ใช่ที่แบบนั้น
เยอะเลยว่ะ
ทำไมเพื่อนต้องล้อเราด้วยอะ
คำพูดเพียงไม่กี่คำ อาจทำให้ใครบางคนรู้สึกแย่ไปทั้งวัน
เฮ้ยแม่งทำไรอ่ะ
เฮ้ยพวกเธอทำอะไรอ่ะอย่าทำเพื่อนดิ อันนี้ก็เพื่อนเรานะเว้ย เอาเพื่อนคืนมา พวกเธอรู้หรือยังในการบูลลี่เพื่อนอ่ะ เพื่อนเขาไม่สนุกด้วยนะเว้ย ฉันเห็นข้าวโอ๊ตอ่ะ ไปนั่งร้องไห้ที่หน้าโรงเรียนทุกวันเลย
กล้าหยุดแม้แค่คนเดียวก็เปลี่ยนโลกได้
เราไปขอโทษข้าวโอ๊ตกันเถอะ เฮ้ยข้าวโอ๊ตจะมีคนมาคุยกับเองด้วย
ใครเหรอ
แก๊งที่บูลลี่เธอไง
ไปถ้าเกิดเธอบูลลี่คนอื่นทำให้คนอื่นเสียใจได้นะ แต่ครั้งถ้าครั้งหลังอ่ะฉันจะไม่ยอมให้อภัยแล้วนะถือว่าครั้งนี้เป็นบทเรียนแล้วกันนะ
โอเค
ความกล้าของคุณคือการเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ถ้าเห็นใครถูกรังแก อย่าเฉยชา เพราะความเงียบอาจทำร้ายใครบางคนได้มากกว่าที่คุณคิด